สวัสดีครับ ตอนนี้ผม MrHotsia นั่งอยู่ที่ กรุงพนมเปญนะครับ ริมแม่น้ำ โตนเลสาบนะครับ แม่น้ำที่ไหลผ่านพนมเปญแล้วไปไหลรวม thank you แล้วก็ไหลไป รวมกับ แม่น้ำโขงนะครับแล้วไหลไปที่เวียดนาม ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ริมแม่น้ำ แล้วก็ กำลังจะแนะนำอาหารจานหนึ่งก็คือ ผัดกระเพราเป็ดราดข้าวไข่ดาวนะครับ ก็สุดยอดครับ คือบางครั้งเนี่ยเวลาผมไปท่องเที่ยว แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในต่างประเทศ ที่ไม่ได้กินอาหารไทยนานๆเนี่ย ผมก็จะเข้าร้านอาหารไทยสักทีหนึ่งนะครับ อย่างร้านนี้ชื่อว่าร้านเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมมีพิกัดให้แล้วกัน ก็ อย่างอาหารก็ตกประมาณสัก 2-3 เหรียญก็ถือว่า กินร้านอาหารที่แบบดีนิดนึงก็ราคาประมาณนี้ในประเทศไทยอยู่แล้ว และกระเพราเป็ดที่มหาศาลขนาดนี้นี่ เฉพาะเป็ดขนาดเนี้ย ผัดขายอย่างเดียวก็50แล้วครับ แต่ผมไม่รู้ว่า50ถึง100อยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่แต่ที่เนี้ย เป็ดกับไก่เขาเลี้ยง ผมคือน้ำลายผมเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติ มันจะไม่แพงนักนะครับ ก็ขอแนะนำครับ ร้านเชียงใหม่จะลองชิมดู ถ้าเกิดว่าอุ๊ยเป็นรูปเรือครับ ถ้าเกิดดีพอที่จะพอแนะนำได้ก็จะบอกกล่าวกันฟังนะครับ นี่เขาเอาอะไรมาให้ นี่ครับ น้ำปลาพริกก่อนมาแล้วครับ น้ำปลา
อย่างนี้ได้ไหม
ครับ คนไทยเรานะครับ ไปไหนเราชอบติดน้ำปลาพริก ผมแนะนำว่าสั่งเข้าไปครับ น้ำปลาภาษาเขมรผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าคือ ขอกินนี่นะ
ตึกใจ
นะ
ตึกใจ
ตึกไตรครับ ตึกคือน้ำไตรคือปลา ตึกไตรก็คือน้ำปลาครับ แล้วก็ ส่วนไอ้เนี่ยมะนาวเนี่ย มันยากมาก กรอชแมกรอชแมล
โกชแม
เดี๋ยวเขาบอกเลยครับกรอชแมลครับ
ក្រូចឆ្មាក្រូចឆ្មា
โกรชแมล โกรชแม
โกชแม
ชแม
โกชแม
โกรชแม นี่ลองบอกสำเนียงปากเราส่งที่ปากเขาหน่อยอะไรนะมะนาวมะนาวโกชแมล
ក្រូចឆ្មា
โกชแม
โกชมาโกชมา
โกชมา
ក្រូចឆ្មា
โกชมาโอเคมาคุยกันต่อ ก็ อย่างที่บอกครับ คนไทยเราไปไหนแล้วก็เราอยากจะกินพวกน้ำปลาพริกก็เราก็สั่งเขาครับตึกไตแล้วก็มะเต๊ะมะเต๊ะคือพริก คำว่ามากๆเนี่ย ที่นี่เขาเรียกว่าเจริญเจริญ ถ้าเกิดบอกว่าเอาพริกเยอะๆก็คือ มาเต๊ะเจริญเจริญ ถ้าเกิดเอามากยิ่งกว่านั้นทำไงครับ ไม่ยากครับมาเต๊ะเจริญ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 ก็4 ครั้งก็แค่นั้นก็จบนะครับ ก็ชิมครับ สุดยอด สุดยอดครับ เป็นกระเพราเป็ดที่อร่อยมากที่สุดในรอบ ครึ่งปีของMrHotsiaที่กินเลยครับ อร่อยจริงๆครับ ผมไม่คิดว่า จะได้กินผัดกระเพราเป็ด ไข่ดาวที่อร่อยขนาดนี้ที่กัมพูชา อร่อยมากครับ อร่อยเจริญเจริญเจริญ ขออนุญาตกินแบบส่วนตัวมันจะกินได้สะใจครับ ผมเกรงใจคนถือครับเพราะว่าผมกินแล้วมันอร่อยมากน้ำลายไหลขอบคุณมากครับกินต่อครับก็ ไหนๆก็อร่อยแล้วคือปกติเนี่ย ถ้ามันอร่อยไม่จริงผมกินนิดเดียวผมก็หยุดแต่นี่มันอร่อยจริงครับ แล้ววิธีการกินผัดกะเพราให้อร่อยนะผมแนะนำเลยครับคลุกข้าวแบบนี้นะครับ ที่กะเพราที่ไหนก็เหมือนกันต้องคลุกให้ละเอียดอย่างนี้เลยครับมันจะเข้าไปในเนื้อ แล้วก็เอาน้ำปลาพริกบีบมะนาวลงไปเจือนะครับ คนเข้าด้วยกันให้มันจวบเข้าหากัน จวบภาษาเขมรคือพบนะครับให้มันพบกัน แล้วก็กินครับ ผมมีความสุขมากเลยครับ อร่อยมากมาก แล้วผมใกล้ๆลองกินนะอร่อยจริง นะครับแล้วเวลากินนะครับผมแนะนำเอาไข่ไปโปะข้างบนนิดนึง ไข่มันจะรสชาติมันจะไปตัดกับส้มตำเอ้ยกะเพราครับผมเริ่มเมามันแล้ว อร่อยมากๆ คือมากินไม่ต้องเสียดายเรื่องมารยาทความอร่อยของเราเนี่ยมันหากินไม่ลำบาก อืมเด็ด อ๋อ มันมาดีกระจก ก็ พอก่อนแล้วกันครับก็จริงๆแล้ว ผมไม่อยากรีบเคี้ยวเกินไปผมไม่อยากให้คลิปมันยาว มัน กลัวว่าจะเหนื่อยจะดูกัน ไหนๆก็กินให้หมดแล้ว อร่อยสะใจ พอแล้ว